ผมกินน้ำเปล่า ฟิลเตอร์โปรดลีโอ มีอายนะ <laughs> น่ารักเนน้องลี มานานยังเพิ่งมาครับพี่เพิ่งมาครับ ลีโอโอนอ้วนขึ้นไหมเอ้าเมื่อวานมึงมีคนชมเองว่าผอมผอมลงทำไมวันนี้มีคนบอกว่าอ้วนขึ้นขอบคุณครับลูกปัด เก็บจิ้งหรีดนั้นได้พี่มาเอาไปหมดเลยจิ้งหรีดอะ อืม อืม ผอมขึ้นนะเปล่า ส่งเผื่อทงหมวกค่ะได้ดิส่งโลมาเลยเดี๋ยวเอาไปให้เลย เหนื่อยหน่ายกับชีวิตจังน้องลีโอช่วยพูดให้กำลังใจหน่อย สู้ๆครับพี่ชีวิตต้องเดินหน้าครับ เออ ทุกปัญหามีทางออกครับ ถ้า อะไรวะกูลืมอะ ถ้าถ้าหาทางออกไม่เจอก็ออกทางเข้าครับพี่ <laughs> เตาแก๊ส เก็บทรงหน่อยน้องโอ้ยสวัสดีครับพี่แฮปปี้สวัสดีครับโอ้ยขอบคุณครับ น่ารักจัง ครับพี่ลีโอ ได้ดิ อาบน้ำยังยังครับ ดีจ้าน้องลีโอสวัสดีครับ นะเดี๋ยวกัดลำไส้จริงใช่พี่
ยี่สิบห้าองศามันรู้สึกหนาวกว่า
เออ
แปลกนะ
ไม่ถ้ากูกลัวอาบน้ำแล้วแบบแบบอาบปุ๊บแล้วช็อกขึ้นมาเป็นไงอ่ะเพราะมันหนาวอ่ะ อันตราย
เอ้ยตอนแรกพี่ก็คอมยังไง
สวัสดีครับท่าน ตรงไหนพี่ผมใส่ชุดหมีอย่าเห็นหมีก็ก็ผิดเหรอ เออ เยิ้มเลยนะคะเยิ้มอะไรครับพี่
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเกิดเหตุน่าสลดขึ้นค่ะ
พี่ต้องไปทิปน้ำไม่อาบ
เจ้าสาวขับกลับมาจาก
หวัดดีโอหวัดดีครับพี่เดีย
หลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางทำให้ว่าที่เจ้าสาวเสียชีวิตทันที
ใครมา สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เพลงอะไรอ่ะ ภาพจำ จะไปแล้วลีโอไม่อ่านเม้นไม่อ่านเม้นหรอ บางทีเม้นมันไม่ขึ้นนะพี่ ผมว่าผมว่าผมไปไลฟ์ช่องหลักดีกว่า เม้นมันเม้นมันไม่ค่อยขึ้นหรือว่าคนไม่ค่อยพิมพ์ก็ไม่รู้กินอะไรยังครับลีโอกินข้าวแล้วครับพี่กินเกาเหลาอ่ะพิเศษด้วย ผู้หญิงข้างหลังใครครับไหนพี่ ไม่มีนะ ภาพจำยังฉัน โอ้โห เลือกเพลงถูกจริงๆไม่เคยอ่านเม้นต์เลยเนี่ยพี่เนี่ยผมจำใครได้ผมจำได้นะว่าใครแบบเคยเม้นต์มาบ้างผมไม่เคยเห็นเม้นต์พี่นะผมว่าผมต้องไปไลฟ์ช่องหลักจริงๆแล้วแหละสวัสดีครับลูกชายน่ารักมาก แหน่แหน่น้ำอ้อย น้ำอ้อยไหนพี่ ไปเที่ยววันนี้เห็นหมวกแล้วคิดถึงเกาหลีเลย น้อยใจขอโทษครับพี่ ไปไปช่องหลักโอ้โห
เพิ่มมาเลย
ใครจะตามผมอ่ะใครจะตามผมไปดูช่องหลักอ่ะ ที่นั่นหนาวไหมพี่หนาวครับอ่ะแล้วผมไปแล้วช่องหลักใครจะตามไปดูอ่ะ
ไม่เหรอ
วันนี้ไปเรียนเป้าครับ เปิดเรียนวันที่หกครับไปไปพี่ไงตามสิได้พี่ คนมาลืมกันไงไม่เห็นเหม็นนะเห็นเห็น จำยังฉันจริงไปไปจะดูพี่อย่าลืมปลาวาฬสิบตัวผมนะ งั้นเอางี้อันนี้เดือนใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวผมบอกหวยพี่ เดี๋ยวพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งพี่มาส่งปลาวาฬสิบตัวให้ผมด้วยนะ ทำไมน้องลีโอหน้าแดงจังเลย ได้ <laughs> โดนแน่พี่ โดนแน่โดนนั่น โดนโดนโดนรับประทาน พี่เบียร์ตู้เสื้อผ้าขอบคุณใจส้มครับ รอเลย อยากเป็นหลอด ตามตาม งั้นผมไปไลฟ์ช่องหลักแล้วนะ ขอให้ถูกเถอะจะส่งให้เป็นฝูงเลยอ่ะได้พี่โอ้โห รอบก่อนนะที่ผมเคยบอกหวยผมจำได้นะเห็นไหมหวยก็ออกเลขนั้นไม่ยอมไปซื้อกันไงพี่อ่ะ เห็นไหมรอบก่อนผมบอกไปถูกรางวัลที่หนึ่งกันเพียบเลยแต่แบบหนีเลยไม่มีใครมากลับมาส่งของขวัญให้ผมเลย อืม โหพี่ ประธานยังเสียชื่อเมื่อคืน ยังมีคนทักไม่ให้ไปดู <laughs> คุณรู้อ่ะ ไปช่องหลักเถอะ จัดมา